ซีรีส์เรื่องหนึ่งที่เป็นกระแสฮือฮามาในช่วงก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับ ประมาณเดือน สอง เดือนก่อนหน้านี้นี่แหละ ก็คือซีรีส์ที่ชื่อว่า The Sandman ครับฮีโร่จากทาง ดี ซี นะฮะเทพแห่งฝันมอร์เฟียสนะฮะการเล่นของเขาหรือว่าตัวหนังเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะมีปรัชญานะครับเป็นซีรีส์ที่มีปรัชญาอยู่ในนั้นลึกมาก ลึกลงไปหลายๆชั้นเลยแล้วไอ้ความลึกของมันเนี่ยโอ้ยเขาเล่าเรื่องราวที่มันหลากหลายมากเลยครับแล้วก็จบซีซั่นหนึ่งไปด้วยความที่แบบว่าหลายๆคนก็ค้างคาใจนะครับว่าเอ๊ะมันจะมีซีซั่นสองหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้นะครับ The Sandman จากทาง Netflix ไฟเขียวแล้วครับ เขาได้ไปต่อในซีซั่นสองครับ
Film Force SHOT NEWS
ตอนนี้นะครับ The Sandman ทาง Netflix ได้มีการประกาศที่จะสร้างซีซั่นสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ซีซั่นหนึ่งสามารถหาดูได้แบบถูกลิขสิทธิ์แล้ว มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตอนด้วยกัน ดูได้รวดเดียวที่ Netflix เลยนะฮะ ดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันด้วยนะ ซีรีส์ดีๆแบบนี้แนะนำให้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์เท่านั้นนะครับ เอาจริงๆแล้วนะ The Sandman เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างปรัชญาหน่อยอาจจะไม่ใช่ซีรีส์ที่เหมาะสำหรับทุกคน ผมว่าจะทำคลิปรีวิวอยู่แต่ว่ามันนานแล้วไง ผมก็ช่วงช่วงนั้นผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำอ่ะอ่ะ ลองถามหน่อยแล้วกัน ถ้าสมมุติผมทำรีวิว The Sandman มาตอนเนี้ย จะมีคนดูหรือเปล่า ถ้าไม่มีคนดูผมก็ได้ไม่ต้องทำ แต่ถ้ามีคนดูผมก็จะทำออกมา ว่าในมุมมองของผม The Sandman มันเป็นอย่างไรนะครับ ผมยังอยากดูอีกรอบนึงเลย The Sandman มันดีนะ มันเกี่ยวกับเรื่องราวของเทพแห่งฝัน มันก็มีคนที่ต้องการจับตัวเทพของโลกแห่งความฝันเนี่ยไป แล้วทีนี้เนี่ยพอโดนจับตัวไปมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาจะต้องมีการต่อสู้เพื่อที่จะแย่งชิงเอาชีวิตรอดจากเงื้อมือของมนุษย์ในขณะที่พลังอำนาจของตัวเองเนี่ยมันค่อยๆลดลงพร้อมกับสัตว์ประหลาดที่ปล่อยออกมาจากโลกแห่งความฝันเนี่ยที่มันมีปัญหาด้วยเหมือนกันนะฮะก็ใครที่ชอบความ dark dark ในสไตล์ของ ดี ซี นะครับ The Sandman ก็นับว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ค่อนข้าง dark แล้วก็ปรัชญาเนี่ยที่ซ่อนอยู่ข้างในแต่ละตอนแต่ละตอนแต่ละตอนนะลึกพอสมควรเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel